ภาพยนตร์ ขอบคุณค่ะคุณชิดสนุพงษ์ภาพยนตร์ถ้าอ่านผิด
วังน้อย
วังน้อยจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาไปนั่งไลฟ์สดอยู่ที่ อะไรนะ มอ
สพัด
อ่ามอราชภัฏ มีไหมกาแฟ
No coffee
อืมไม่มีกาแฟ <laughs> ให้ไปซื้อกาแฟให้โซเฟอร์ไปซื้อกาแฟค่ะ อยากทานกาแฟ กลัวอืม ขอไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ได้ไหมคะเพราะว่าตรงนี้มีมีไว้ มาแวะทักทายก่อนนอนสักสิบนาที คุณ อิสระเสรีชัยภูมิจ้า ก็เลยเวลาเวลา stream ลดลงเยอะก็เลยมา ไลฟ์แป๊บหนึ่งชัยภูมิจ้า ก็เลยเวลาเวลา stream ลดลงเยอะก็เลยมา ไลฟ์แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณกมลฟิช ดาวเด้อท่านไหนที่ยอดวิวตกก็ขอให้ยอดวิวสูงสูงท่านไหนที่ยอดวิวของของของ stream โฆษณา stream ยังไม่ถึงก็ขอให้ผ่านโฆษณา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปเลย ตอนนั้นที่ออกมากันห้าทุ่มเที่ยงคืนก็กินปั๊มนั่นแหละกาแฟ กาแฟกาแฟ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาเด้อจ้า ก่อนละ เห็นช่วงนี้โฆษณาเข้ากันเยอะเด้อค่ะเพื่อนๆ เห็นช่วงนี้ เอ ไอ ส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาให้ ขอไลฟ์สดเก็บนาทีแป๊บหนึ่ง <laughs> สักสิบนาทีเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดมาทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วยอดตก ตอนนี้เราอยู่ไปให้ถึงตอนเช้าเราก็ต้องไปตั้งแต่ตีสามตีสี่ กลัวจะไม่ได้พักผ่อนกลัวจะทำงานไม่ไหวก็เลยออกไปคืนนี้เลยค่ะ ก็ไปหาที่พักอยู่ใกล้ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาเด้อจ้า นาพี่น้องเอ้ย ปกติได้ไลฟ์สดทุกวันวันละชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีจะได้คะแนนวันละสี่ร้อยห้าสิบบางวันก็ได้ห้าร้อย เออ เดี๋ยวพี่เนี่ยเนาะ ไฟไม่สว่างไม่สวัยเลยเนาะเดี๋ยว เอ ไอ ก็ให้คะแนนน้อยเนาะ ไม่ค่อยชัดภาพอาจจะ สายไปใส่มาเด้อเพื่อนๆกำลังจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดจ้า พรุ่งนี้มีงานด่วนที่จะ
ดีกระจก
ฮะ
ใส่หินดีกระจก
อืมใส่ก้อนหิน ตกใจหมดเลย ตกกระใจ อย่าปัดสิ มาทั้งหน้ามันก็จะไม่ค่อยชัดอะค่ะก็จะเห็นหน้าคนไม่ค่อยชัด ถนนมิตรภาพนะคะกำลังจะเดินทางไปชัยภูมิจ้าคุณสมชาย เดินเดินทางไปทำงานที่ มีแต่อันนี้มาให้กระดาษทิชชู่ก็ไม่รอให้หรอก
อืม
แย่จัง
เป็นอันนี้อันนี้
ตรงนี้มันรกไหม ฝนตกนะเพื่อนๆฝนตกตลอดทางเลย ว่าจะให้ชมบรรยากาศสงสัยจะได้ไลฟ์แค่
ยาวแล้วนะครับ
ยาวแล้วนะคะ ปิดนี่ไปเลย ปิดไปเลยนะ บ่อปลาโพแจ้เนี่ย
อืม
ขอบคุณมากๆเด้อจ้า
เหยื่อเต็มหมดเลยบนหน้าเลยไปตก
อ่าไปไปแต่ผัดอยู่ในรถยังบอกบอกจวดจวดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันไลฟ์เพจอันนั้นเหมือนกันนะเพจ หมามีเจนอะ
อืม
คุณเจนทำไมคุยเก่งจังเลยวะขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้ยอดวิวแสนวิวล้านวิวนะจ้า ตอนนี้ก็มาไลฟ์เก็บนาทีขอบคุณหลายๆจ้า ขอบ ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ช่วงนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เพื่อนมาหาที่บ้าน มีแต่อันนี้มาให้กระดาษทิชชู่ก็ไม่รอให้หรอก
อืม
แย่จัง
เป็นอันนี้อันนี้
ตรงนี้มันรกไหม มาไลฟ์สดหลายวันเนาะเพื่อนๆได้ไลฟ์ทีละห้านาทีสิบนาที วันนี้ว่าจะได้นั่งไลฟ์สดอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ไลฟ์สดที่บ้านอีกเพื่อนๆอาจจะภาพไม่ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดได้ไลฟ์แค่แบบทีละห้านาทีเพื่อเปิดค่าการมองเห็นก็แบบ อะไรนะ นาทีขึ้นเดือนแล้ว ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้ะขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่น่ารักทุกๆท่านด้วย ขอบคุณสำหรับกดไลค์ด้วยคนไกลบ้านอ๋อสาวคนไกลบ้านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะกำลังจะเดินทางไปทำงาน ถ้าเป็นพรุ่งนี้ถนนจะไม่โล่งนะรถจะเยอะนะ
นี่หวังได้จะได้ขับแบบนี้
อืมกลับมากรุงเทพอีกทีนึงมีโอกาสจะไปนั่งไลฟ์สดที่ทุ่งดอกกระเจียวให้เพื่อนๆดูเด้อจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆเข้ามาแบบชัยภูมิค่ะเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะคุณบ่าวออสพาลุย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าค่ะสวัสดีบ่อเบิร์ดโพแจ้นะคะ กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดจ้าไปชัยภูมิ มีงานด่วนตอนขอบคุณหลายๆจ้า ขอบ ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวเด้อจ้า ยอดนาทีหกหมื่นนาทีขึ้นขึ้นเยอะๆอย่าตกเด้อพี่น้องเด้อขอให้ยอดขึ้นเยอะๆเด้อจ้าเด้อ นะ บ่อปลาโพแจ้เนี่ย
อืม
ขอบคุณมากๆเด้อจ้า
เหยื่อเต็มหมดเลยบนหน้าเลยตก
อ่าไปไปแต่ อีกหนึ่งนาที คน คนไกลป่ะ ไปชัยภูมิค่ะไปทำงานมีงานเช้าพรุ่งนี้ ถนนมิตรภาพโล่งๆค่ะเพื่อนๆดูดิ ถนนมิตรภาพโล่งโล่งดีมากเปิดเปิดกุญแจเครื่องมือโฆษณาเลี้ยวให้หน่อยค่ะของบ้านไร่เจนกมลเนี่ย เอ ไอ อยากได้โฆษณาเลี้ยวเร็วๆอยากตั้ง ตอนนี้เรากำลังจะเข้า ที่ไหนนะ นั่งอะไรนะ อีกห้านาที อีกห้านาที แวะปั๊มที่สองค่ะเพื่อนๆก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้ให้น้อย ได้ ได้นาทีนาที stream อะค่ะ นาที stream ได้นิดเดียว พยายามค่ำครับคุณ ชิสนุพงศ์ ภาพยนตร์ ขอบคุณค่ะคุณชิสนุพงศ์ภาพยนตร์ถ้าอ่านผิดท่านเลย
อุ้ย
ตกใจหมดเลย
มันเห็นดีตกนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ เสียงอะไรอะก้อนหินเหรอ เป็นไร้รสชาติกัน ดูดจืดกันไปเหมือนแบบเอาไอ้กาแฟซองๆมาละลายกับน้ำแข็ง เดินคุณ คุณอิอิส เดินคุณ คุณอิอิส ไม่ค่อยชัดภาพอาจจะ สายไปใส่มาเด้อเพื่อนๆกำลังจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดจ้า พรุ่งนี้มีงานด่วนที่จะเวลาเราไปไหนมาไหนถึงเรายังไม่ได้ถึงเรายังไม่ได้โฆษณาสตรีมไม่ได้โฆษณาเรียวแต่เราก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ดูบรรยากาศถนนมิตรภาพนะเพื่อนๆผู้ใดบ่ได้กลับ ไลฟ์สดดูบรรยากาศถนนหนทางไปเรื่อยๆ ครึ่งชั่วโมงก็ยังดี อีกอีกสิบนาทีตอนนี้ได้ ตอนนี้ได้ยี่สิบแล้ว
ไม่ไลฟ์ต่อ
พูดถึงกาแฟก็อยากกินกาแฟเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ท่านเลย ตกใจหมดเลย
มันเสียงดีต้องจบนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ เสียงอะไร